สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะพบกับเจ๊น้ำพารวยเนาะวันนี้นะคะน้ำมากับสูตรฟัน2ตัวนะคะบนล่างนะสามารถนะคะเอาไปเล่นรูด19ประตูนะคะรูด19ประตูแล้วก็วิ่งก็ได้นะคะถ้าวิ่งนะคะมันจะได้น้อยหน่อยนะคะแต่มันก็จะได้กำไรสะสมไปเรื่อยเนาะ สูตรนะคะวันนี้ขอเทสเป็นรอบให้ที่รอบที่50แล้วกันเนาะ เป็นรอบนะคะตัวนี้เป็นรอบนะคะ โอเค รอบนะคะเริ่มที่รอบ50แล้วกันนะพี่ๆ50นะคะคือ159นะคะ07เนาะ15907นะคะวิธีหานะคะ2ตัวนะคะน้ำจะใช้นะคะหลักร้อยนะคะหลักร้อยก็คือ1นะคะ หลักร้อยก็คือ1ตัวนี้นะนำมาบวกกับ1คงที่นะคะพี่ๆนำมาบวกกับ1คงที่นะคะ1นะคะ1บวก1นะคะเป็น2นะคะ2นะคะเราก็นับไปอีก1นะคะเพิ่มเป็นอีก1นะ เป็น3นะคะ2กับ3นะคะที่เราจะนำไปเล่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบที่51นะคะรอบที่51นะคะได้165นะคะ16563นะ รอบนี้เข้าหรือเปล่าพี่ๆรอบนี้เข้านะคะเข้าร่างนะคะ ติ๊กถูกไว้แล้วก็เขียนร่างนะคะรอลิงคือร่างนะคะบอใบไม้คือบนเนาะถัดไปนะคะเหมือนเดิมนะคะ1บวก1นะคะเป็น2นะคะ2/3นะคะนับเพิ่มอีก1แต้มนะคะนับเพิ่มอีก1แต้มนะคะบวก1คงที่ นับเพิ่ม นะนับเพิ่มอีก1นะคะแล้วนำไปเล่น2ตัวแบบนี้นะคะ2กับ3อ่ะเรามาดูรอบที่52นะคะรอบที่52 139นะคะ33รอบนี้เป็นยังไงนะคะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะคะเด้งๆกันเลยเนาะบนล่างนะคะ บนล่างเด้งๆถัดไปนะคะ หลักร้อยเหมือนเดิมนะคะเป็น1บวก1นะเป็น2กับ3นะคะที่เราจะนำไปเล่นนะคะนับเพิ่มอีก1เนาะเป็น3นะคะเรานำไปเล่นรอบที่53นะคะ53ผลที่ออกคือ449นะคะ34เนาะ รอบนี้เข้าไหมพี่ๆรอบนี้นะคะก็เข้าร่างเหมือนกันนะคะ สูตรแต่ละสูตรเนี่ยค่ะใช้ได้หมดนะคะเทสก่อน 2-3 รอบค่อยนำไปเล่นเนาะเทสก่อนนะคะ ถ้าเกิดขี้เกียจคิดนะคะก็มีกลุ่มแนวทางให้เข้าฟรีนะคะไม่ได้มีขี้ยี่กีนะคะมีหวยหุ้นหวยต่างๆให้พี่ๆได้เข้ากันนะคะรับชมกันได้เลยนะคะ มาอีกหนึ่งรอบนะคะตัวนี้เข้าร่างไปแล้วนะคะเราก็จะดึง4นะคะมาบวกกับ1เนาะ หลักร้อยนะคะเป็น5นะคะ5/6เนาะเพิ่มอีก1นะคะนำไปเล่นรอบที่54นะคะเรามาดูพร้อมกันนะคะ54เข้าหรือเปล่า986นะคะ31นะคะ98631ตัวนี้เข้าบนนะคะ ถัดไปนะคะ9บวกกับ1นะคะ9บวกกับ1เป็น10เราใช้หลักหน่วยคือ0นะคะนับเพิ่มอีก1นะคะเป็น0/1นะคะที่เรานำไปเล่นเนาะ0/1ที่เรานำไปเล่นนะคะเรามาดูรอบที่55รอบนี้เข้าหรือเปล่าเอ่ยนะคะรอบที่55ผลคือ649นะคะ23นะรอบนี้นะคะหลุดไป1หลุดไป1ขอติ๊กผิดไว้นะคะหลุดไป1ไม่เป็นไรนะคะว่าแต่อย่าหลุดเกิน3รอบในรอบที่เราเล่นนะคะ เราคิดไว้เลยว่า1วันเราจะเล่นกี่รอบนะคะวันนี้สูตรนี้10รอบนะคะหลุดเกิน3พักก่อนนะคะเราค่อยกลับมาเล่นใหม่เนาะนะคะ6นะคะ6บวกกับ1นะคะเป็น7นะคะ7/8นะคะที่เรานำไปเล่นนะคะเรามาดูในรอบ56นะคะ รอบ56ผลที่ออกคือ956นะคะ74อ่ะเข้าหรือเปล่าพี่ๆตัวนี้นะคะเข้านะเข้าล่างนะคะ ถัดไปนะคะ9บวกกับ1นะคะเป็น10 0.1นะ0/1นะคะที่เราเอาไปเล่นนะคะเรามาดูรอบที่57นะคะ57นะคะผลที่ออกคือ732นะคะ73254นะพี่รอบนี้ก็หลุดไปอีก1รอบนะคะ มา เรามาตามต่อนะคะ สูตรทุกสูตรบอกไว้เลยนะคะไม่ได้เดินดีตลอดทั้งวันนะคะถ้าเกิดมันเข้าดีก็เข้ายาวๆนะคะหรือเข้าถูกสลับแบบนี้ก็มีทุกสูตรนะคะไม่มีสูตรแบบต้องมาเมคแบบว่าเข้าดีตลอดนะคะเห็นไหมที่เขามาเอามาโพสนะคะแบบเข้าดีเข้าตลอดเข้ายาวๆยากหน่อยนะคะ7บวก1นะคะเป็น8นะคะ8นะคะได้เพิ่มอีก1เป็น9 8กับ9เราเอาไปเล่นรอบ58นะคะ58นี้นะคะเรา680เนาะ680 37เป็นยังไงเข้าไหมเข้าบนนะคะถัดไปนะคะ6นะคะบวกกับ1นะคะเป็น7นะคะ7เป็น8นะนำไปเล่นนะคะรอบ59รอบ59นะคะผลที่ออกคือ838นะพี่838 37นะคะโอ้โหรอบนี้เป็นไง เด้งบนร่างนะคะเข้าวิ่งด้วยนะคะบอกเลยว่าเข้าบนร่างนะคะบนร่างแล้วก็เด้งๆกันเลยนะคะอยากได้เด้งแบบนี้นะคะวิธีการเล่นกดคูณ2นะคะตัวเนี้ยมันได้ง่ายนะคะถ้าเป็นรัฐบาลมันออกแค่1กับ16อันเนี้ยออกทุก10นาทีนะคะ1 2 3เนาะ8นะคะบวกกับ1นะคะเป็น9 9กับ0เนาะนำไปเล่นรอบที่60นะคะ60นะคะผลที่ออกคือนะคะ265นะคะ59รอบนี้เป็นยังไงเข้านะคะเข้าล่างกันไปเลยเนาะนะคะ ถัดไปนะคะอีก1รอบนะคะเดี๋ยวเทสให้ดูอีก1รอบนะคะ2บวก1นะคะเป็น3นะคะ3/4นะคะ3/4เราเอาไปเล่นรอบที่61เนาะ010นะคะ22เป็นยังไง01022โอ้โหหลุดไป1นะแม่นะเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนะคะยังไงก็ต้องหลุดนะคะหลุดแล้วนะคะเรามาตามอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่จะเอาทุนของเราคืนนะเอากำไรของเราคืนพูดผิดเนี่ยเป็น1กับ2นะคะที่เราจะนำไปเล่นนะคะ เลขที่ออกเนาะ62นี่คือ160นะคะ22เบิ้ลติดกัน2รอบเลยพี่ ถ้าเบิ้ลออกมาแบบนี้นะคะวิธีการเล่นติดเบิ้ลอีกรอบ2ต่อได้เลยนะคะ เป็นยังไงรอบนี้นะคะเข้าเด้งๆเลยนะเด้งๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรนะคะ ฟัน2ตัวบนล่างนะวิธีการเล่นกด19ประตูบนล่างนะคะหรือจะเล่นแค่วิ่งก็ได้เหมือนกันเล่นวิ่งแล้วก็กดบนล่างนะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะคะที่นำมาฝากพี่ๆนะคะไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะน้ำยินดีตอบทุกคำถามนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้ำลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวหาสูตรดีๆมาแบ่งปันกันอีกเนาะ